นี่ไหม้หมดทั้งหลังเลยเหรอลุง
ใช่
เอ้า แล้วพ่อไอ้ชาติอะลุงทำไมไม่อยู่อะ ไปทำงานเหรอ
เฮ้ย ติดอยู่ข้างใน กู้ภัยเข้าไปช่วยไม่ทัน
น่าสงสารไอ้ชาติมันจังเลย แล้วต่อไปนี้ใครเขาจะดูแลอะทั้งไอ้ชาติกับน้าอ้อยอะจะอยู่ยังไงอะลุง
นั่นน่ะสิ
น่าสงสารนะลุง แล้วเราอ่ะจะช่วยอะไรเขาได้ไหมอ่ะ
อืม อ้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาฉันที่บ้านแล้วกันนะ
ได้จ้ะพี่
เผื่อมีอะไรพอที่ฉันจะช่วยได้บ้าง
จ้ะพี่
เอาอ้อย มาเข้ามาข้างในก่อน
จ้ะ
ไป แล้วเป็นยังไงกันบ้าง กินข้าวกินปลากันมาหรือยังเนี่ย
ยังเลยจ้ะพี่
แล้วตอนนี้มีเงินติดตัวกันบ้างไหม
ไม่เหลือสักบาทเลยพี่ ข้าวของที่มีค่าก็โดนไฟไหม้ไปหมดแล้ว และตอนเนี้ยฉันกับลูกก็ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหน
เฮ้ย มันน่าสงสารซะจริงๆเอางี้แล้วกัน อ้อยกับลูก ไปพักที่บ้านสวนฉันก่อน ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายทำบ้านใหม่เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองนะ
จ้ะพี่ ขอบใจมากนะพี่ที่ช่วยเหลือฉัน ยามลำบากแบบเนี้ย
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนั่งรอฉันแป๊บหนึ่งนะ เราไว้เถอะนะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากฉัน เอาไว้ใช้ยามจำเป็น
ขอบใจมากนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก
พี่ทำอย่างนี้ทำไม
มีอะไร
พี่ไปช่วยมันทำไม มันเป็นเมียน้อยพี่เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้น ก็พ่อไอ้ชาติมันเคยทำงานกับพี่ ก็อย่างที่รู้แหละ บ้านเขาอ่ะไฟไหม้ พ่อเด็กมันก็ตาย สองคนเนี้ยมันก็ไม่มีที่พึ่ง
อย่าให้ฉันรู้นะว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ
เงินทองเราอ่ะก็มีตั้งมากมาย เขาเองก็เคยช่วยเหลือเรา ช่วยเหลือแค่นี้มันจะเป็นอะไรไป
เอากลับแล้วเหรอเพื่อน
ว่าจะกลับราชาติมีธุระต่อ
อืมอืม ขอบใจมากนะเพื่อนที่มาอุดหนุนร้านเราอ่ะ
โอ้โห เรียนจบมาเนี่ยเปิดร้านใหญ่โตเลยเนาะ
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อน ก็ได้เพื่อนนี่แหละมาอุดหนุนน่ะ
ไม่เท่าไหร่รายการ ได้ยินว่าสาขาที่สามแล้วไม่ใช่เหรอ
เออน่ะขอบใจมากแล้วกัน ขับรถดีๆ
กลับละ ขายดีขายดีกลับละ
รอกินข้าวนานไหมครับแม่
ไม่ลูกแม่เพิ่งกินของโปรดลูกทั้งนั้นเลย
ครับแม่ แม่จะกินอะไรก็ระวังหน่อยนะครับช่วงนี้ยิ่งป่วยอยู่ เออแม่ แม่จำลุงที่เคยช่วยเหลือเราตอนสิบห้าปีที่แล้วได้ไหมครับ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ติดต่อแกมานานแล้ว แม่ก็มัวแต่ยุ่งๆกับอาการป่วยของตัวเองอยู่ ส่วนชาติก็มัวแต่ยุ่งกับธุรกิจของตัวเองอยู่ เออ แม่ก็ลืมแกไปเลย นี่ถ้าชาติไม่พูดน่ะ แม่ลืมแกไปเลยนะเนี่ย
ครับแม่ ผมก็ว่าจะตามหาแกอยู่ ผมยังไม่ทันได้ตอบแทนบุญคุณอะไรแกเลย
ก็ดีเหมือนกันนะลูก ถ้าชาติว่างอ่ะ ก็ลองไปตามหาแกดูแล้วกัน
แม่ครับ ปีหน้าผมว่าจะเก็บเงินสร้างบ้านตรงที่ไฟไหม้อะแม่ แม่ว่าดีไหม
ก็ดีนะลูก มันเป็นบ้านที่มีความทรงจำของครอบครัวเรา
ครับแม่ แม่อยากกินอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมสั่งลูกน้องให้
ไม่ละลูก แม่อิ่มแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะกินยา หนูไปดูลูกค้าเถอะลูก
ครับแม่
ดีขึ้นบ้างไหมพี่ ฉันหมดเงินรักษาพี่แล้วนะ เงินที่เราไปกู้มาก็หมดแล้ว ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรนะพี่
ลุงทองดีครับ
โอ้ยใครมาพี่
ลุงทองดี อยู่บ้านหรือเปล่า ลุงทองดีอยู่ไหมครับ
ใครมาน้อย ไปเปิดประตูดูสิ
ลุงทองดี
พี่อย่าเสียงดังสิ
ลุงทองดีครับ
เผื่อเป็นเจ้าหนี้เราอะ
ลุงทองดี
เงียบไว้ดีกว่าพี่
ลุงทองดีครับ
เราไม่มีเงิน
ลุงทองดี ลุงทองดี ผมชาติเองนะครับ เปิดประตูให้หน่อยนะครับ
อ้อย ชาติ มาได้ยังไงอะ
ผมขับรถผ่านบ้านเก่าลุง แล้วก็ถามชาวบ้านแถวนั้น เขาบอกว่าลุงไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เขาบอกว่าลุงโดนโกงจนล้มละลาย เขาก็เลยให้ที่อยู่มา ผมก็เลยมาตามหาลุงที่นี่แหละครับ
อืม ไม่เจอกันนานแล้วเนาะ จนโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ลุงทองดีครับ ลุงไม่น่ามาอยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะครับ
ชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละ มันไม่แน่นอน มันมีขึ้นมีลง เราก็ต้องยอมรับสภาพมันให้ได้
งั้นลุงกับป้ามาอยู่กับผม เดี๋ยวผมกับแม่จะดูแลลุงกับป้าเองครับ
มันจะดีเลยชาติ ชาติก็ดูสภาพลุงกับป้าตอนนี้สิ
ดีสิครับลุง ผมซื้อบ้านหลังใหญ่เลย อยู่กับแม่สองคน ลุงกับป้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ
ไปอยู่กับฉันนะพี่ทองดีนะ แต่ก่อนน่ะ ตอนที่ฉันลำบาก พี่ก็เคยช่วยฉัน นะ ไปอยู่ด้วยกันนะ
ขอบคุณมากนะอ้อย
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจ้า ฉันต่างหากล่ะ ที่ต้องขอบคุณพวกพี่ที่ช่วยเหลือฉันกับลูก
ใช่ครับ ถ้าตอนนั้นผมไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลุงกับป้า ป่านเนี้ยผมกับแม่จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
รับไว้เถอะนะพี่ทองดี ถือว่าเป็นน้ำใจจากฉัน
เราไว้เถอะนะ ถือว่าเป็นน้ำใจจากฉัน เอาไว้ใช้ยามจำเป็น
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้คนมาช่วยขนของนะครับ
เห็นไหมน้อย ความดีที่เราเคยทำไว้ เคยช่วยเหลือเขา มันก็ได้รับผลตอบแทนมาแบบนี้แหละ จะช้าหรือเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา แค่เราอย่าท้อกับการทำความดีแค่นั้นแหละ
จ้ะพี่ ฉันรู้แล้วล่ะ สิ่งที่พี่ทำในวันนั้นน่ะ มันส่งผลกลับมาหาเราในวันนี้ ในวันที่เราลำบากแบบเนี้ย ความดีของพี่ในวันนั้น ก็ไม่ทำให้เราอับจนหนทางนะพี่เนาะ